สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ก็อาจจะติดไปเลยนะครับนี่คลิปนี้ก็มาดูนะสถานการณ์น้ำกันต่อนะครับนี่อำเภอขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ <coughs> ก็นี่มาดูตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
อ่างน้ำ
อ่างน้ำนะอ่างน้ำนะคนขนอมรู้กันนะครับอ่างน้ำ มาดูกันว่าน้ำจะขึ้นเป็นยังไงนะครับ <coughs> นี่น้ำก็นี่
โอ้ย
ก็ยังไม่ถึงสะพานนะ
มา
เดี๋ยวไปดูสะพานกัน ยังไม่ล้นสะพานนะนี่รถยังสัญจรได้นะแต่ว่าก็ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฝั่งนี้ใกล้แล้ว นะ ยังไม่ รถยังวิ่งได้นะเส้นนี้ก็เขาเคลียร์ คูน้ำไปแล้วนะ นี่ดูคูน้ำครับ นะเดี๋ยวลงกระจกให้ดูนิดนึงนะ เคลียร์ร่องน้ำอะไรแล้วมันก็เลยไม่ล้นถนนนะ ที่ก่อนๆนู้นก็เต็มถนนเลยนะเส้นนี้ คนขนอมรู้กัน
ขึ้นจกขึ้นจก คนซ้าย
เดี๋ยวเราไปดูโชเฟอร์หนุ่มด้วยนะไม่รู้จะเก็บ ยางมาถึงไหนแล้ว
ขี้ยางน่าจะลอยน้ำได้ตอนนี้
โอ้โหมันเข้าไงวะเนี่ย
ยังไม่ท่วม
อ๋อยังไม่ท่วมนะ เดี๋ยวไปดูโชเฟอร์หนุ่มเล็กน้อยนะเพราะ เก็บขี้ยางโอเคโอ้โห เป็นแปลงยางของนายโวอีกแล้วเช่นเคย น้ำล้นแล้วป่าส้มโออะไรก็คงไม่เหลือแล้วเหลือแต่ต้นนะ โอ้โหนี่ครับโชเฟอร์หนุ่มนะตอนนี้โชเฟอร์หนุ่มมาเก็บขี้ยางนะ ทำอาชีพเสริมครับนี่
โอ้น้ำท่วม
โอ้โหแม่เจ้าน้ำดีจริงๆนะ
เอาไป กล้องไป
ครับก็นี่ ไอโชเฟอร์หนุ่มเรามาเก็บขี้ยางนะกลัวขี้ยางมันลอยน้ำนะครับนี่เรนเจอร์นะนี่ดู โอ้โห แม่เจ้า จะตกแบบนี้อีกสักคืนนึงน่าจะเต็ม นะเส้นนี้ก็เต็มถนนเหมือนกันนะ น้ำเนี่ยโอ้โหดูมันไหลไม่มีคูน้ำอีกแล้วเช่นเคย นะ รีโวเราสายลุยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะเพราะว่าเรายก2 นิ้วนะ นี่ แปลงยางในหัวนะแต่โชเฟอร์หนุ่มตัดเล่นๆนะ โอเคเดี๋ยวก็ไปดูซอยอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวดู บรรยากาศน้ำท่วมสวนยางนะนี่ เก็บขี้ยางกันแล้ว ไม่ไหวนะ เพราะว่าน้ำมันเยอะจริงๆ โชเฟอร์หนุ่มเราใส่ชุดกันฝนกันเลยทีเดียวเชียว ไม่ง่ายนะวันนี้ ไอ้นี่ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ตัดนั่น นี่น้องกุ๊กกับมีตังค์20นะคะ ครับโชว์ตังค์หน่อยเดี๋ยว อ๋อกับมีตังค์นะคะ
ที่เราสอยไหน
สวัสดีค่ะ
ส่วนปาล์มของเขาก็โดนน้ำท่วม ถ่ายดูนะ ไม่ใช่ของเรานะครับนี่ของเขา เราไปดู กันต่อนะว่าเราจะไปซอยไหนกัน
ซอยต้องลงนะเดี๋ยว
นี่ก็เรียกซอยอะไร
ซอยนั้นรกเอาไม่ใช่ ไม่รู้มัน
ได้ สักนิดหนึ่ง
เขตหมู่สี่
ยังไม่เท่าไหร่ครับยังไม่เท่าไหร่นี่มูซี
ตำบลควนทอง
ควรทองขนอมนะ ก็คงจะไม่ไลฟ์สดนะเพราะว่าเน็ตบางที่สัญญาณมันไม่ถึงนะก็ผมถ่ายเป็นวิดีโอไปแล้ว เป็นวิดีโอดีกว่านะ เพราะไลฟ์สดมันสัญญาณเน็ตไม่ถึงนะบางจุดเนี่ย เรนเจอร์เรา ไปก่อนนะเจ้าเรนเจอร์เดี๋ยวเราก็จวนกันที่บ้านที่เรือนนะที่เรือน อยู่ในคูน้ำเลย คูระบายน้ำค่อนข้างจะลึก เราอยู่ ไปกันต่อนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ตัด ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเริ่มคลิปใหม่กันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม